สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นกูรู commentator สื่ออังกฤษร้านพูนะฮะ เรามาดูมุมมองสื่อว่าเขามองกันยังไงมองในเหลี่ยมไหนหลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ห่างจากปืนใหญ่อาร์เซนอลถึงสิบเอ็ดคะแนน ห่างจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์เก่าถึงยี่สิบคะแนนและ อริตลอดกาลเบอร์หนึ่งของพวกเขาอย่างแมนยูมากถึงสามสิบสี่แต้ม มองในมุมไหนเหลี่ยมไหนเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เวนก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกก่อนนะครับที่สื่อเขามองลงมา นั่นคือ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับสามารถ ปีนก้าวข้ามกำแพงสีฟ้าที่เคยสูงชัน ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ การชนะในเกมล่าสุดมันเป็นนัยยะสำคัญมันมีสัญญาณบอก อะไรได้หลายๆอย่างนะครับว่านับจากนี้เป็นต้นไป กองทัพสีฟ้าที่เคยยิ่งใหญ่ อาจจะต้องยอมถอยลงมาเพื่อ ฝั่งสีแดงบ้าง อย่างที่ผมเคยบอกครับ ถ้าหากว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะยึดครองอำนาจ เป็นเบอร์หนึ่งที่ใหญ่ครับประเทศลีกอังกฤษเนี่ย ก็ต้องผ่านแมนซิตี้ให้ได้ เพราะในช่วง สี่ถึงห้า ปีหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยซิตี้ของเป๊ป ทำได้ดีแบบดีทุกอย่าง เป็นทีมที่แทบจะไร้เทียมทานเป็นทีมที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเหนือกว่าใครๆคุณก็ได้เห็นครับในยุคของเป๊ปเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหน ในเวลาที่พวกเขาพร้อมในเวลาที่พวกเขา สมบูรณ์ในเวลาที่พวกเขา สามารถลุยเต็มที่ ซิตี้นี่คือหยุดไม่อยู่นะฮะ ขนาดลิเวอร์พูลที่วันที่ peak ๆเนี่ยได้แต้มแบบเก้าสิบเจ็ดอะไรแบบเนี้ย ของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ก็ยังเอาชนะหรือว่าโค่นซิตี้ไม่ได้ ในเวลาที่ลิเวอร์พูลเล่นได้ดีแล้วนะครับ แต่มักจะมา ตายตอนจบนะครับแหกโค้งกันเองในช่วงโค้งร้อยเมตรสุดท้ายในขณะที่ซิตี้โอ้โหนอกเหนือจาก ขุมกำลังเชิงลึกที่ใหญ่ทั้งยาวกว่าคนอื่นๆทีมอื่นๆนะครับคุณภาพตัวนักเตะเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งอีกเยอะนะฮะรวมถึงเรื่องของหัวจิตหัวใจ ความเป็นนักสู้ mindset อะไรต่างๆของซิตี้นี่คือแบบแข็งแกร่งมากและรวมไปถึงการปลุกเร้า การแก้เกมการวางแผนของเป๊ปเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอล ซิตี้ดูดีหมดเลย นะมันยากมากที่จะโค่นพวกเขาในช่วงณเวลานั้น แต่ในวันนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ในยุคของกุนซืออาร์เนอร์ทำได้ก็คือการไป ควักสามคะแนนที่บ้านของซิตี้แล้วเป็นการชนะที่แบบหมดจด ไม่มีข้อกังขาใดๆมันเป็นการเก็บชัยชนะที่มีความหมายมันเป็นการประกาศศักดาว่าสามแต้มที่กูได้ในครั้งนี้ กูไม่กลัวมึงแล้วนะครับคือหงส์ไม่กลัวไม่หวั่น เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณเห็นไหมครับ ว่าในเวลาที่เบียดแย่งแชมป์กันเนี่ย เป็นหงส์แดงที่ธาตุไฟแตกกันเอง เป็นลิเวอร์พูลที่พลาดกันเองแม้กระทั่งในช่วงสองซีซั่นหลังสุดอาร์เซนอลอาจจะโผล่มาแจมด้วย ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดไป แต่แมนซิตี้มีครบเลย นะครับแต่ในเกมนัดนี้ กุนซืออาร์เนอร์พาลูกทีม บุกมาได้ชัยชนะที่ต้องบอกว่าสมภาคภูมิ เป็นวันที่ลิเวอร์พูลเล่นได้ดีตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย และเป็นชัยชนะที่แบบผมรู้สึกว่าหงแดงสามารถข่มขวัญเรือใบสีฟ้าได้จริงๆครับ และมันสำคัญมากในเชิงจิตวิทยาว่า ในยุคนี้เป็นยุคของกูแล้วนะเรือใบนะครับนี่คือสิ่งที่สื่ออังกฤษเขามองกัน มันเป็นการแสดงออก ในทุกวินาทีของลิเวอร์พูลที่ มันชัดเลยว่า mentality หรือว่า mindset ของความเป็นผู้ชนะเนี่ย มีอยู่กับพวกเขาแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเด็กๆของซืออาร์เนอร์ก็สามารถทำให้ทุกคนได้เห็นว่า พวกเขาเหนือกว่าซิตี้นะครับ นั่นคือข้อแรกที่สื่อเขามองกัน ทีนี้ไปดูข้อที่สอง ช่องว่างระหว่างหงส์กับเรือล่ะ เป็นยังไง หลังจากที่ตอนนี้แต้มเนี่ยโอ้โหห่างกันถึงยี่สิบคะแนน ต้องอย่าลืมว่านับตั้งแต่ที่เป๊ปเข้ามาคุมทีมเรือใบสีฟ้าลำนี้นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ ที่บริหารงานโดยเจอร์เก้นคล็อป ไม่เคยบุกไปเก็บสามคะแนนเลยนะครับที่บ้านของเรือใบสีฟ้าถึงเอทิฮัดสเตเดียม ไม่มีนะฮะ และเป็นสิ่งที่แฟนบอลเดอะคอปเองก็ มันหลอกหลอนอยู่ประจำในเวลาที่ไปเยือนเนี่ยเต็มที่เต็มกลืนคือเสมอ บุดวิดที่จะชนะ แต่มันก็มีบางเกมที่แพ้แบบย่อยยับ ตัดกลับมาในวันนี้เจอร์เก้นคล็อปส่งไม้ต่อให้กับกุนซืออาร์เนอร์ แล้วอาร์เนอร์ทำได้ในการเจอกันครั้งแรกทันทีทั้งๆที่นี่คือกุนซือที่เดอะคอปหลายๆคน ไม่เชื่อน้ำยาเขาตั้งแต่ทีแรก และขณะเดียวกันเป๊ปเองก็ไม่คิดว่า ลิเวอร์พูลจะสามารถสานต่อได้ทันที กับการเปลี่ยนแปลง ตำแหน่งกุนซือครั้งสำคัญในคราวนี้ แล้วมันไม่ใช่เป็นการชนะแค่นัดเดียว กุนซืออาร์เนอร์ยังสามารถชนะเป๊ปทั้งไปทั้งกลับรับแบบไม่เสียประตูด้วย อะไรที่เจอร์เก้นคล็อปทำได้ยาก แต่กุนซืออาร์เนอร์บอกว่า มันก็ง่ายอยู่นะนะครับเป๊ปเองก็ยอมรับหลังเกมนะครับ ว่าตอนนี้ระดับการเล่นหรือว่าเขาใช้คำว่ามาตรฐานการเล่น ของทั้งสองทีมเนี่ย เท่าที่เห็นในเกมนัดเนี้ยเกมล่าสุดเนี่ย เรือใบสีฟ้า เป็นรอง และตามหลังลิเวอร์พูล เป๊ปยอมรับแบบลูกผู้ชายเลย ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นซีซั่นหน้าเลยไหมหรืออีกสองปีข้างหน้า แมนซิตี้จะสามารถ เข้ามาแบบเบียดไหล่ต่อไหล่ในการคว้าแชมป์แย่งแชมป์กันกับลิเวอร์พูลในยุคนี้ เขาไม่สามารถการันตีได้แต่ยอมรับว่าตอนนี้ตามหลังลิเวอร์พูลครับ แต่เขาจะพยายาม ในการหาวิธีทางให้ซิตี้เนี่ยกลับมายืนอยู่ในจุดที่เคยยืนครับนั่นคือเบอร์หนึ่งของลีกให้ได้ ซึ่งกูรูอย่างเช่น แกรี่เนวิลก็บอกเลยว่าเป๊ปเนี่ยตาสว่างทันทีเมื่อได้เจอกับกุนซืออาร์เนอร์ในรอบนี้ไอ้ครั้งแรกเนี่ย เขายังมองว่าโอเคมันมีตัวเจ็บมันมีตัวที่หายไปนะครับแต่ในครั้งนี้เขาก็สามารถใช้ผู้เล่นอย่างเดอบรอยฟิลโฟเดนซาวินโยโดกูนะครับรวมถึงนิโกกอนซาเลส back four ก็ถือว่าโอเคอ่ะไม่มีฮาแลนด์ก็จริงแต่มีมามูชมันมีวิธีแปลกใหม่แนวทางใหม่ๆ แต่การี่นิวบอกว่าเป๊ปเองชัดเลยตาสว่างแล้วว่ามันถึงเวลาแล้วว่ะ ที่จะต้องถ่ายเลือดครั้งใหญ่จริงๆ การแพ้ครั้งนี้ ต่อลิเวอร์พูลเนี่ยมันคือความเจ็บปวดมันคือความชอกช้ำในใจเป๊ปนะครับ เขาจะนำความผิดหวังตรงเนี้ย ความเจ็บปวดตรงเนี้ยเพื่อสร้างทีมชุดใหม่ ของเรือใบสีฟ้า เป็นแมนซิตี้ในเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะหลายๆคนดูเหมือนจะแก่ไปด้วยกันหมดอายุไปพร้อมๆกัน มันถึงเวลาที่ซิตี้จำเป็นที่จะต้องมีการตอบสนองนะครับ ตอบสนองในหน้าที่นี้คือการสร้างทีมใหม่การเสริมทัพครั้งใหม่แล้วก็เลือกตัวผู้เล่นระดับคุณภาพเข้ามาให้ด่วนและก็เร็วที่สุดเพราะว่าซีซั่นนี้มาตรฐานของซิตี้ ตกลงไปอย่างน่าเกลียดครับ พวกเขาสูญเสียพลังในเกมแดนกลางอย่างชัดเจนแล้วมันทำให้ซิตี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่ควรจะยืนซิตี้ต้องได้ตัวนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเข้ามาผนึกกำลังร่วมกับพวกคูซานอฟนิโกกอนซาเลสโอมามามูช และตัวนักเตะ young blood หลายๆคน แล้วก็ถ่ายเลือดให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ นักเตะคนไหน ต้องปลดระวางก็ต้องทำนะครับนักเตะคนไหนต้องปล่อยก็ต้องยอม คนไหนมันไม่ work จริงๆสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ก็ต้องยอมทิ้งไป เราสร้างขึ้นมาใหม่ให้ด่วนแล้วก็เร็วที่สุด ซึ่งกูรูอย่างรอยคีนไมก้าริชาร์ดบอกว่าให้จับตามองการทุ่มเงินซื้อตัวของเรือใบสีฟ้าในซัมเมอร์นี้นะครับพวกเขาจะลงตลาดแน่เป๊ปรู้แล้วว่าต้องใช้งานใครต่อใครต้องปล่อยตอนนี้มันมีสัญญาณบอกว่านักเตะกลุ่มหนึ่งนะครับ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน กำลังจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากแมนซิตี้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าผู้จัดการทีมอย่างเป๊ปเนี่ยจะตัดสินใจแบบไหนและเขาจะสามารถทำให้ซิตี้ กลับมายืนหยัดอยู่บนสองขาที่มั่นคงแล้วแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลแบบถึงพริกถึงขิงได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ในซีซั่นหน้านะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีนี้มาดูประเด็นที่สาม การที่ลิเวอร์พูลนะครับ ไม่มีตัวเจ็บเลยเนี่ย ส่งผลกระทบในเชิงบวกครับ แล้วก็เหนือกว่าหลายๆทีมนี่คือประเด็นที่สื่อมองกันครับว่าปีนี้เป็นปีที่ลิเวอร์พูลสามารถจัดการระบบระเบียบภายในดูแลประคบประหงมเอาใจใส่ตัวนักเตะได้ค่อนข้างดีครับแม้ว่าขุมกำลังเชิงลึกเนี่ยมันจะไม่ได้ยาวเท่ากับทีมอื่นๆนะครับแต่ก็ต้องชมทางกุนซืออาร์เนอร์และก็ทีมงานที่ได้มีการจัดสรรปันส่วนจนทำให้ นักเตะภายในทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นที่เป็นตัวหลักแกนสำคัญอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็โชคดีด้วยว่าไม่ได้รับการประทะแบบหนักๆไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนกลางคัน นะครับคีย์แมนคนสำคัญอย่างโฟกีฟันไดก็ยังคงปักหลักเป็นหัวใจในเกมรับหลายๆเกมเขาคือพี่ใหญ่หลายๆเกมเขาคือหัวใจหลายๆเกมเขาสามารถที่จะช่วยงาน เกมรับได้เป็นอย่างดีนะครับก็เป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ผลลัพธ์ที่ดีเกมแดนกลางอย่างไรอันกาเฟนแบกนะครับในการค้นพบครั้งสำคัญของซืออาร์เนอร์ในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลขหกเขาเองก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้แบนไม่ได้หายไปไหนแบบยาวๆอาจจะมีอาการล้าบ้างแต่ก็มีช่วงเวลาฟื้นฟูที่ดีนะครับรวมถึงโมซาร่าทุกคนได้เห็นนี่คือแกนหลักสำคัญในแดนหน้า ซาร่านี่แบบแทบไม่เจ็บเลยแล้วก็ลงเล่นในแต่ละเกมก็ยิงเอายิงเอาวันไหนไม่ยิงกูก็แอสซิสต์ให้แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมตลอดเวลาจากในเกมล่าสุดที่ยิงได้หนึ่งประตูเขาก็สร้างประวัติศาสตร์ที่แบบยิ่งใหญ่มากเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนร่วมกับประตูอย่างน้อย สี่สิบ ประตูถึงสองซีซั่นนะครับ ฤดูกาลนี้ทำได้แล้วนะครับ ครั้งก่อนหน้านั้นเกิดขึ้นในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด เจ็ด สองพันสิบแปด ยิงไป สามสิบสอง ลูก แอสซิสต์อีก สิบ ถือว่าสุดมากนะครับ เห็นไหมฮะ ว่าฟานไดกราเฟนแบกซาร่าไม่เจ็บไม่ป่วยแกนหลักสำคัญอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา คนอื่นๆ ก็เจ็บบ้างแต่เดี๋ยวก็กลับมานะครับหรือว่าถ้ามีตัวเจ็บก็ไม่ใช่จิ๊กซอว์คนสำคัญก็เป็นอะไรเสริมประมาณนี้แต่แมนซิตี้โดนโรดรีอันนี้พังเลยแนวรับก็ทยอยกันเจ็บสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมาอาร์เซนอลก็เจ็บในแดนหน้าเจ็บกันหลายคนด้วยแต่นี่ไม่ใช่ข้ออ้างมันเป็นสิ่งที่กุนซือจะต้อง แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลมีมุมดีก็คือตัวผู้เล่นตัวหลักไม่เจ็บนะครับก็เลยทำให้พวกเขายังคงแข็งแกร่งแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้หงแดง run ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซีซั่นนี้แพ้ไปแค่กี่นัดละครับนะฮะแค่นั้นเองทีนี้มาดูประเด็นที่สี่ อาร์เซนอลอย่าเพิ่งท้อและห้ามถอย ลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลสิบเอ็ดคะแนนครับแม้ว่าจะแข่งมากกว่าหนึ่งเกมนะครับก็มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะไล่ตามมาขยับช่องว่างให้มันแคบลงอีกสักนิดนึงแต่อาร์เซนอล ก็ต้อง คิดอย่างเดียวครับคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าพวกเขาต้องชนะชนะและชนะ พลาดไม่ได้แล้วนะครับแม้กระทั่งหลุดเสมอนี่คือเป็นสิ่งที่ยอมรับกันไม่ได้แล้วนะครับ แฟนบอลอาร์เซนอลตอนนี้ได้แต่หวังแบบลึกๆว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องมีปาฏิหาริย์ไหมมี big surprise หรือเปล่านะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกมันไม่เหมือนกับลีกอื่นๆถ้าคุณพลาดสักหนึ่งหรือว่าสองเกมสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนสวิงไปอีกด้านหนึ่งทันทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอาร์เซนอลเองเนี่ย ต้องมองตัวเองก่อนครับ ว่าตอนนี้พวกเขาไหวไหมการเจอคู่แข่งในแต่ละทีมเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้นอกเหนือจากเกมรับที่ต้องไม่เสีย ก็คือการที่เกมรุกต้องทำประตู แต่ถามว่าในเกมล่าสุดเนี่ยที่แพ้ให้กับทางเวสต์แฮมเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าพวกเขาทำตัวเองหรือเปล่านะครับตลาดหน้าหนาวมีโอกาสลงแต่ไม่ลง คาดหวังกับไคฮาเวสคนเดียวมากเกินไปไหม เป็นสิ่งที่เราพูดมาโดยตลอดว่าถ้าคุณมีเงิน ถึงขั้นคุณซื้อนักเตะแบบแปดสิบล้านเก้าสิบล้านหนึ่งร้อยล้านได้ คุณเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยมาต่อเติมในเรื่องของการผลิตสกอร์ดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่าอาร์เซนอลในช่วงสองปีที่ผ่านมาใกล้เคียงกับคำว่าแชมป์มากๆแล้วแล้วเราก็เคยพูดมาโดยตลอดว่า อาร์เซนอลขาดอยู่จุดเดียวเลยครับกองหน้าประเภทโป้งปิดบัญชีเราพูดมาซ้ำๆหลายๆครั้งจนผมเองก็ไม่อยากจะพูดแล้ว มันน่าเสียดายตรงที่อาร์เซนอลโตขึ้นมากใกล้เคียงมาก แต่ไม่ยอม ลงทุนกับจุดจุดนี้ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุด นะครับเดี๋ยวในเกมที่พวกเขาต้องเจอกับ Forest เนี่ย ก็อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะมาคุยเรื่องอาร์เซนอลสร้างโอกาสได้นะ แต่จบสกอร์กันไม่เด็ดขาดกันเอง นะครับทีนี้ปิดท้าย กันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับเรื่องราวระหว่าง หงส์กับผี คุณลองไปดูตารางคะแนนณเวลานี้สิครับ ตารางคะแนนไม่เคยโกหกใครครับ ช่องว่างระหว่างหงส์กับผีห่างกันเท่าไหร่ครับ ห่างกันมากถึงสามสิบสี่แต้มนะครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นช่องว่าง ที่มันใหญ่มาก ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าหงส์กับผีมันจะห่างกันขนาดนั้น ตอนนี้แฟนหงส์ happy มากนะครับถ้าหากว่าพวกเขาเนี่ย สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยในบั้นปลายคว้าแชมป์ได้แล้วมองลงไปเนี่ยแล้วเจอกับอาริตลอดกาลที่ไม่เผาผีกันชาตินี้แล้วก็ชาติไหนๆเนี่ยอย่างแมนยูตกต่ำถึงขนาดเนี้ย ต้องเกลือกกลั้วแถวครึ่งล่างของตารางเนี่ยมันจะเป็นปีที่แฟนบอลลิเวอร์พูลสะใจกันมากนะครับแล้วการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ในเรื่องของตัวกุนซือรูเบนอาโมริม อาจจะไม่ใช่ผู้กอบกู้ที่ดีอาจจะไม่ใช่ผู้ที่จะนำเอาศรัทธาอันแรงกล้าของผีแดงกลับคืนมานะครับเพราะว่าปัญหาของแมนยูมันเยอะมาก ไล่ตั้งแต่ตัวบอร์ดบริหารเจ้าของการวางแผนรวมถึงการเลือกตัวนักเตะ ที่มันชี้ชัดมากๆว่าถ้าคุณอยากจะใช้รูเบนอาโมริมต่อไป คุณต้องสนับสนุนเขาให้แบบเต็มที่ เพราะว่าทีมชุดนี้มีหลายคนไม่ได้เหมาะสมกับการเป็น นักเตะของแมนยูเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสุดท้ายท้ายสุดเมื่อหลังจากจบนัดที่สามสิบแปดแล้ว หงส์กับผีจะห่างกันขนาดไหน แต่ในมุมของสื่อนี่บอกเลยว่ามันไม่มีทางเลยที่ผีแดงจะแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลภายใน สองถึงสาม ปีนี้อาจจะมากกว่านั้นนะครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับอย่าลืมช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ